สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ เรายังอยู่กันในบทที่สิบเรื่องของการชั่งนะคะ ซึ่งเป็นตอนที่หกแล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวก่อนเริ่มเรียนนะคะครูปออยากจะให้เด็กๆไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนค่ะ เขาอยากให้นักเรียนสามารถวิเคราะห์โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับน้ำหนักและหาคำตอบได้นะคะอะตอนนี้เด็กๆอาจจะรู้แล้วเนาะว่าเรื่องที่เราจะเรียนกันต่อไปนั่นก็คือเรื่องของ โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับน้ำหนัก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 เออ ซึ่งเรื่องนี้นะคะก่อนที่เด็กๆจะไปแก้โจทย์ปัญหาครูปออยากจะให้เด็กๆทราบขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหาก่อนค่ะนั่นก็คือขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ วิเคราะห์โจทย์ปัญหาค่ะหมายความว่ายังไงหมายความว่าเด็กๆจะต้องบอกให้ได้ใช่ไหมว่าโจทย์ถามอะไร โจทย์บอกอะไรนะคะนั่นคือขั้นตอนวิเคราะห์โจทย์ปัญหาขั้นตอนที่สองวางแผนการแก้ปัญหา คือโจทย์เมื่อวิเคราะห์มาแล้วเราก็ต้องวางแผนใช่ไหมคะว่าเราจะเอามาบวกลบคูณหรือหารเนาะอ่านี่คือขั้นตอนการวางแผนนะคะต่อไปขั้นตอนที่สามค่ะคือการแก้โจทย์ปัญหาแล้วก็คือแสดงวิธีการ เพื่อได้คำตอบมาใช่ไหมคะก็คือมาจากขั้นตอนการวางแผนนะคะแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายค่ะขั้นตอนที่สี่ค่ะคือ ตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนั่นเองอ่ะ งั้นเรามา เริ่มการแก้โจทย์ปัญหากันดีกว่านะคะ ตัวอย่างโจทย์ปัญหาค่ะ พลอยชั่งกระเป๋าและหนังสือเรียนหนักสี่สิบสองขีด ถ้ากระเป๋าอย่างเดียวหนักหกขีดหนังสือเรียนในกระเป๋าหนักเท่าไหร่อันนี้คือตัวอย่างโจทย์ที่ครูปอให้มาเนาะฉะนั้น ครูปออยากจะให้เด็กๆมาเริ่มที่ขั้นตอนแรกค่ะนั่นก็คือขั้นตอนการวิเคราะห์โจทย์ปัญหา โจทย์ถามอะไรคะเด็กๆโจทย์ถามคือหนังสือเรียนในกระเป๋าหนักเท่าไรใช่ไหมคะ เมื่อมีโจทย์ถามก็ต้องมีโจทย์บอกอ่าโจทย์บอกว่าอะไรก็คือ ประโยคที่เหลือใช่ไหมคะนั่นก็คือพลอยชั่งกระเป๋าและหนังสือเรียนหนักสี่สิบสองขีดถ้ากระเป๋าอย่างเดียวหนักหกขีดอันนี้คือขั้นตอนของการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาใช่ไหมคะทีนี้มาขั้นตอนที่สองค่ะการวางแผนการแก้โจทย์ปัญหา การวางแผนคืออะไรก็คือ เอ๊ะ ให้เด็กๆดูเนาะ มาดูที่โจทย์ก่อนนะพลอยชั่งกระเป๋าและหนังสือเรียนแสดงว่าเขาเอาของสองอย่างนี้มาชั่งรวมกันใช่ไหมคะ ซึ่งเอามาชั่งรวมกันแล้วหนัก สี่สิบสอง ขีดนะ แต่พลอยบอกว่าพลอยอยาก พลอยอะชั่งกระเป๋าอย่างเดียวนะ โดยที่ไม่มีหนังสือเนี่ย หนักหกขีด อ่ะแสดงว่าที่เหลือ ที่เหลือจากน้ำหนักกระเป๋าเนี่ยต้องเป็นน้ำหนักของหนังสือเรียนใช่ไหมคะ เออ มันก็คือสิ่งที่โจทย์ถามนั่นแหละ นั่นก็คือหนังสือเรียนในกระเป๋าหนักเท่าไหร่เนาะ ฉะนั้นเราสามารถหาคำตอบได้โดย นำ สี่สิบสอง ลบด้วย หก เพราะหนังสือน้ำหนักหนังสือเรียนอย่างเดียวไม่รวมกระเป๋า น้ำหนักจะต้องน้อยลงนะคะ แสดงว่าเอามาทำอะไรกันคะ เอามาลบกัน เออ เอามาลบกันอ่ะตอนนี้เราผ่านไปสองขั้นตอนแล้วใช่ไหม ขั้นตอนการวิเคราะห์โจทย์ปัญหา และก็ขั้นตอนการวางแผนที่นี่ขั้นตอนที่สามนั่นก็คือการแก้โจทย์ปัญหา ครูปอยอยากให้เด็กๆก่อนแสดงวิธีทำให้ดูหน่วยก่อนค่ะ หน่วยน้ำหนักของข้อนี้คือให้ขีดมา สี่สิบสอง ขีดกับหกขีดใช่ไหม น้ำหน่วยน้ำหนักมันให้มาแค่หน่วยเดียวนั่นก็คือขีดเนาะ ฉะนั้นถ้ามันให้น้ำหนักหน่วยน้ำหนักมาแค่ขีดอย่างเดียวแบบนี้นะคะ ครูปอก็จะเขียนประโยคที่โจทย์บอกอันแรกมาเลยค่ะ นั่นก็คือกระเป๋าและหนังสือเรียนหนัก สี่สิบสอง ขีด โดยเอาหน่วยน้ำหนักไว้ท้ายแบบนี้นะคะ ต่อไปประโยคที่สองที่โจทย์บอกนั่นก็คือถ้ากระเป๋าอย่างเดียวหนักหกขีด เออ อ่ะ ใส่เครื่องหมายลบไปด้วยนะคะ เสร็จแล้วประโยคที่สามคืออะไร ประโยคที่สามคือหนังสือเรียนในกระเป๋าหนักจุดๆๆกี่ขีดใช่ไหม อ่ะ ข้อนี้นำมาลบกันเนาะ เริ่มลบแล้วนะ สองลบหก ลบได้ไหมคะ ลบไม่ได้ เพราะสองเป็นไง น้อยกว่าหก และสองเป็นตัวตั้ง ถ้าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ ลบไม่ได้นะ ฉะนั้นสองไปขอใครมาลูก ขอสี่นะคะ ฉะนั้นสี่ให้เขาไปหนึ่งก็จะเหลือสามเนาะ และหนึ่งเนี่ยที่ได้มาเนี่ยจะต้องเอาไปวางไว้หน้าเลขสองกลายเป็นสิบสองค่ะ ฉะนั้นสิบสองลบหก คำตอบที่ได้จะเหลือหกนะคะ และหลักสิบค่ะสามไม่มีตัวลบดึงมันลงมาเลย ก็จะกลายเป็นสามแบบนี้เนาะ ฉะนั้นข้อนี้นะคะ เราสามารถตอบได้ว่า หนังสือเรียนในกระเป๋าหนัก สามสิบหก ขีด หรือครูปอตอบอีกอันนึงคืออะไร หนังสือเรียนในกระเป๋าหนัก สามกิโลกรัมหกขีดอ่าเด็กๆอาจจะสงสัยบางคนเนาะว่าทำไมได้สามกิโลกรัม เพราะว่าอะไร สามสิบ สิบขีดเท่ากับหนึ่งกิโลกรัม สามสิบขีดก็ได้สามกิโลกรัม และหกขีดก็เหลือใช่ไหมคะ ไม่ถึงสิบก็เอาไว้หกขีดเหมือนเดิม จะตอบแบบไหนก็ได้ จะตอบแบบบรรทัดบนก็ได้ บรรทัดล่างก็ได้ ความหมายเดียวกันนะคะ ทีนี้เรามาดูขั้นตอนที่สี่ค่ะ นั่นก็คือความสมเหตุสมผลและการสรุปคำตอบว่าอย่างไรครูปอจะสรุปได้อย่างนี้ค่ะ คือหนังสือเรียนที่เราหาคำตอบได้ในกระเป๋าเนี่ยหนัก สามสิบหก ขีดใช่ไหม ฉะนั้นครูปอจะมาคิดแบบนี้ค่ะ สี่สิบสอง ที่โจทย์ให้มาเนี่ยมันใกล้เคียงกับเลข สี่สิบ ใช่ไหมอ่ะครูปอจะกำหนดให้มันเป็นตัวเลขกลมๆลงท้ายด้วยเลขศูนย์เนาะ และหกเนี่ยมันใกล้เคียงกับสิบใช่ไหมคะครูปอลองเอา สี่สิบ มาลบ สิบ เนี่ยมันได้เท่ากับ สามสิบ ซึ่ง สามสิบ เป็นคำตอบที่มันยังไงคะ มันใกล้กับ สามสิบหก ใช่ไหมคะ อ่า ฉะนั้นคำตอบที่เราหาได้มาเนี่ย มันเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลค่ะ ฉะนั้นข้อนี้นะคะก็เป็นการ หาแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้ สี่ ขั้นตอนที่เราเรียนไปข้างต้นเนาะ อ่ะ เพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นค่ะครูปออยากจะให้เด็กๆลองทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ไปหยิบแบบฝึกหัดมาเลย ก็คือแบบฝึกหัดเล่มที่สองใช่ไหมคะ และให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า เก้าสิบเก้า ค่ะ หน้า เก้าสิบเก้า เด็กๆจะเจอโจทย์แบบนี้นี่เองใช่ไหมคะ คือแบบฝึกหัดที่ สิบจุดเก้า โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับน้ำหนักวงเล็บหนึ่งนะคะอ่ะพร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูข้อแรกกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ตู้คอนเทนเนอร์หนัก หนึ่งพันสามร้อย กิโลกรัม บรรจุอะไหล่รถยนต์หนัก สอง ตัน สามร้อยสิบห้า กิโลกรัม เข้าไปในตู้คอนเทนเนอร์ ชั่งรวมกันหนักเท่าไหร่ อันนี้คือโจทย์ที่เขาให้มาใช่ไหมคะ ฉะนั้นให้เด็กๆมาเริ่มขั้นตอนแรกเลยค่ะ ขั้นตอนแรกคือการวิเคราะห์โจทย์ปัญหา นั่นก็คือ ตอบให้ได้ก่อนว่าโจทย์ถามอะไร โจทย์บอกอะไร อ่ะ โจทย์ถามอะไรคะ โจทย์ถามคือ ถูกต้องแล้ว โจทย์ถามชั่งรวมกันหนักเท่าไหร่ อ่า นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามใช่ไหมคะ และที่เหลือประโยคที่เหลือที่เขาให้มา มันคือสิ่งที่โจทย์บอกก็คือตู้คอนเทนเนอร์หนัก หนึ่งพันสามร้อย กิโลกรัม บรรจุอะไหล่รถยนต์หนัก สอง ตัน สามร้อยสิบห้า กิโลกรัม เข้าไปในตู้คอนเทนเนอร์นะคะ นี่คือขั้นตอนที่หนึ่งคือการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาใช่ไหม ขั้นตอนที่สองค่ะ การวางแผนการแก้โจทย์ปัญหา การวางแผน อ่า เอ๊ะข้อนี้ต้องเอามาทำอะไรกันนะบวกลบคูณหารนะ อยากให้เด็กๆสังเกตประโยคนี้ค่ะนั่นก็คือชั่งรวมกันเอ๊ะมันเอาอะไรมาชั่งรวมกันคะมันเอาตู้คอนเทนเนอร์อ่าตู้คอนเทนเนอร์เปล่านะเมื่อบรรจุคำว่าบรรจุก็คือเอาอะไหล่รถยนต์นะคะใส่เข้าไปในตู้คอนเทนเนอร์ใช่ไหมแล้วเอาไปชั่งน้ำหนัก ถามว่าน้ำหนักที่มันได้ที่เอาไปชั่งเนี่ยจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ ต้องเพิ่มขึ้นใช่ไหมถ้าน้ำหนักมันเพิ่มขึ้นแสดงว่าข้อนี้ให้เด็กๆวางแผนโดยการนำมาทำอะไรกันคะเอามา บวกกันเออเอามาบวกกันนะคะโอเคผ่านไปสองขั้นตอนแล้วฉะนั้นเราไปทำขั้นตอนที่สามค่ะนั่นก็คือการแก้โจทย์ปัญหานะคะก่อนอื่นก่อนจะแก้โจทย์ปัญหาครูปอให้เด็กๆดูอะไรก่อนนะหน่วยน้ำหนักที่เขาให้มาอ่าอันแรกที่เขาให้มาคือกิโลกรัมใช่ไหมคะแล้วมีอะไรอีกมีตันมีกิโลกรัมเอ๊ะมันให้หน่วยน้ำหนักมามากกว่าหนึ่งใช่ไหมนั่นก็คือกิโลกรัมและก็ตันฉะนั้นเด็กๆจะต้องเขียนหน่วยน้ำหนักไว้ก่อนครูปอเขียนได้แบบนี้ค่ะตันและกิโลกรัมอ่า อันไหนซ้ำเอามาแค่เดียวนะคะแล้วครูปอเขียนตัน นำหน้ากิโลกรัมเพราะว่าอะไรเพราะว่าตันคือหน่วยน้ำหนักที่ใหญ่กว่ากิโลกรัมนั่นเองเนาะเออฉันข้อนี้ เอามาบวกกันเนาะฉันอะไรเป็นตัวตั้งก็ได้ ประโยคแรกงั้นครูปอเขียนประโยคแรกคือตู้คอนเทนเนอร์หนัก หนึ่งตันสามร้อยกิโลกรัมเอ้าครูปอโจทย์มันให้ หนึ่งพันสามร้อย กิโลกรัมนี่ทำไมครูปอได้หนึ่งตันกับสามร้อยกิโลกรัมคะ มีเด็กๆตอบครูปอได้ไหมเอ่ยเพราะว่าอะไรติ๊กตอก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  อ่ามีคนตอบครูปอได้เพราะว่าหนึ่งตันมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน กิโลกรัมและตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยคือ หนึ่งพันสามร้อย กิโลกรัมใช่ไหมคะครูปอก็แปลงหน่วยเลยค่ะก็แปลงได้หนึ่งตันกับอีกสามร้อยกิโลกรัมเนาะ บวกด้วย ประโยคที่สองก็คือบรรจุอะไหล่รถยนต์หนักสองตันสามร้อยสิบห้ากิโลกรัมวางตัวเลขให้ตรงกันและวางให้ตรงหน่วยด้วยนะคะสอง ก็ต้องอยู่ตรงหน่วยตันสามร้อยสิบห้าก็ต้องอยู่กิโลกรัมและตัวเลขหน่วยสิบร้อยให้ตรงกันนะลูกนะเออเพื่ออะไรเพื่อการบวกที่จะได้คำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะและประโยคที่สามก็คือประโยคที่โจทย์ ถามนั่นก็คือชั่งรวมกันอ่ะเรามาเริ่มบวกกันค่ะบวกที่นับหน่วยน้ำหนัก เล็กกว่าเนาะศูนย์บวกห้าเท่ากับ ห้า ต่อไปศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง สามบวกสามเท่ากับหก เออ ไหนหกร้อยสิบห้าถูกต้องไหม ถูก ตรงนี้กิโลกรัมเสร็จไปแล้ว ต่อไปค่ะ ตรงหน่วยตัน หนึ่งบวกสองเท่ากับ สามเนาะ ฉะนั้นข้อนี้นะคะ เราสามารถตอบได้ว่าชั่งรวมกันหนักสามตันหกร้อยสิบห้ากิโลกรัมนั่นเอง นี่คือข้อที่หนึ่งนะคะ ถามว่า ขั้นตอนที่สี่ล่ะครูปอความสมเหตุสมผล เราบอกแล้วข้อนี้เรานำมาบวกกัน ฉะนั้นคำตอบที่ได้จะต้องเป็นไงคะ เพิ่มขึ้นจากเดิมใช่ไหม คำตอบมันได้สามตันหกร้อยสิบห้ากิโลกรัม เป็นไง เพิ่มขึ้นกว่าเดิมไหม เพิ่มขึ้นกว่าเดิม ฉะนั้นคำตอบที่เราได้จึงสมเหตุสมผลนะคะ ไปดูข้อที่สองกันต่อค่ะ ข้อที่สองนะคะ ก็ยังอยู่ที่หน้าเก้าสิบเก้าเนาะ นั่นก็คือ อ่ะ ปออ่านโจทย์ให้ฟังนะ เรือเฟอร์รี่หนักหนึ่งร้อยสามสิบสี่ตัน แปดร้อยยี่สิบกิโลกรัม บรรทุกผู้โดยสารแล้วหนักหนึ่งร้อยแปดสิบตัน หนึ่งร้อยสามสิบห้ากิโลกรัม น้ำหนักของผู้โดยสารทั้งหมดเท่าไหร่ อ่ะ มาขั้นตอนแรกค่ะ วิเคราะห์โจทย์ปัญหา โจทย์ถาม โจทย์บอก โจทย์ถามคือ น้ำหนักของผู้โดยสารทั้งหมดเท่าไหร่นะ นี่คือสิ่งที่โจทย์ถาม ฉะนั้นที่เหลือคืออะไรคะ ที่เหลือคือโจทย์ บอก เออ โจทย์บอกนี่คือ โอ้ ครูปอ ง่าย โจทย์ถามจะบอกหนูตอบได้ แต่หนูไม่รู้ขั้นตอนที่สองนั่นก็คือการวางแผนการแก้โจทย์ปัญหา ในเด็กๆลอง บอกครูปอสิคะว่าข้อนี้เอา มาบวก เอามาลบ เอามาคูณ หรือเอามาหารกันคะ ติ๊กตัก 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 หมดเวลา เออ ข้อนี้นะคะ ถ้าเด็กๆดูคำว่าทั้งหมด เด็กๆจะตอบครูปอเลยว่ามันคือเอามาบวก ถ้าใครตอบแบบนี้ถือว่า เออผิดนะคะ ผิดนะ เอ๊ะ ทำไมถึงผิดล่ะ อ่ะ ครูปอจะยกตัวอย่างให้เข้าใจยิ่งขึ้นค่ะ ครูปอยกเรือมาเลย อ่ะ เรือเฟอร์รี่นี้ สังเกตนะคะ มีคนอยู่ไหม ไม่มีเลย มันก็คือเรือเฟอร์รี่เปล่าๆ ใช่ไหม เขาเอาเรือเฟอร์รี่เปล่าๆนะ ไปชั่งน้ำหนักนะคะ ได้หนึ่งร้อยสามสิบสี่ตัน แปดร้อยยี่สิบกิโลกรัม ทีนี้คำว่าบรรทุกผู้โดยสารก็คือต้องมีอะไร มีผู้โดย ผู้โดยสารนั่นเอง เป็นกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งใช่ไหมคะ อ่า กลุ่มเนี้ย เขา ลงเรือ พอลงเรือเสร็จแล้วปุ๊บ เอาไปชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยแปดสิบตัน หนึ่งร้อยสามสิบห้ากิโลกรัม แสดงว่า ใช่น้ำหนักของกลุ่มคนนี้ไหมคะ ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ใช่ไหมคะหนึ่งร้อยแปดสิบไม่ใช่น้ำหนักของกลุ่มคนนะมันคือน้ำหนักเรือเมื่อบรรทุกคนแล้วใช่ไหม สิ่งที่ เขาถามคือน้ำหนักของผู้โดยสารก็คือก่อนที่เขาจะลงเรือกันทั้งหมดเนี่ยเขาอะหนักเท่าไหร่นะฉะนั้นข้อนี้นะคะหาน้ำหนักของผู้โดยสารถ้าใครจำได้ตัวอย่างที่ครูปอยกไว้ก่อนหน้านี้ให้เด็กๆนำมา ลบกันเนาะลบกันนะคะคือหาน้ำหนักของที่เหลือใช่ไหมคะของที่เหลืออ่ะถ้ามันลบกัน นี่คือขั้นตอนที่สองนะเราจะไปดูขั้นตอนที่สามค่ะขั้นตอนที่สามคือการแก้โจทย์ปัญหา ก่อนแก้โจทย์ปัญหาครูปอจะให้เด็กๆเขียนหน่วยน้ำหนักก่อนใช่ไหมหน่วยน้ำหนักที่เขากำหนดมาให้คือมีอะไรบ้างคะมีคำว่าตัน กิโลกรัม ตัน กิโลกรัมอ่ามี ให้มาสี่หน่วยแต่มีหน่วยที่ซ้ำกันนั่นก็คือตันกับกิโลกรัมใช่ไหมฉะนั้นครูปอจะเขียนตันกับกิโลกรัมก่อนค่ะโดยเอาหน่วยน้ำหนักใหญ่วางไว้ข้างหน้า นะ เสร็จแล้วข้อเมื่อเราบอกว่าข้อนี้ต้องเอามาทำอะไรกันนะคะเอามาลบกันฉะนั้นถ้าเอามาลบกันตัวตั้งต้องเป็นยังไงลูก มากกว่าตัวตั้งต้องมากกว่าฉะนั้นเอาประโยคไหนขึ้นก่อน เอาประโยคไหนคะ เราจะต้องเอาประโยคบรรทุกผู้โดยสารแล้วหนักหนึ่งร้อยแปดสิบตันหนึ่งร้อยสามสิบห้ากิโลกรัมขึ้นมาเป็นตัวตั้งค่ะเพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งร้อยแปดสิบตันเป็นไงกว่าคะมากกว่าหนึ่งร้อยสามสิบสี่ตันเนาะครูปอเวลาเปรียบเทียบนะหนูจะต้องเปรียบเทียบหน่วยใหญ่ก่อนแล้วค่อยไปเปรียบเทียบหน่วยเล็กต่อใช่ไหมคะฉะนั้นเปรียบเทียบแค่หน่วยตันนะลูกหนึ่งร้อยแปดสิบมากกว่าหนึ่งร้อยสามสิบสี่ฉะนั้นหนึ่งร้อยแปดสิบจะต้องเป็นตัวตั้ง ซึ่งประโยคของหนึ่งร้อยแปดสิบก็คือบรรทุกผู้โดยสารแล้วหนักหนึ่งร้อยแปดสิบตันหนึ่งร้อยสามสิบห้ากิโลกรัมนะคะ นี่คือตัวตั้งนะ ต่อไปค่ะประโยคต่อไปตัวลบนั่นก็คือเรือเฟอร์รี่ หนักหนึ่งร้อยสามสิบสี่ตันแปดร้อยยี่สิบกิโลกรัม ประโยคของใครประโยคของมันอย่าสลับตัวเลขนะคะไม่ใช่หนูเอาร้อยแปด แปดร้อยยี่สิบขึ้นไปข้างบนไม่ได้นะแปดร้อยยี่สิบมันมาคู่กับหนึ่งร้อยสามสิบสี่นะโอเคนะอย่าสลับกันนะคะไม่ใช่ครูปอบอกเอาเลขมากเป็นตัวตั้งอยู่สลับมั่วซั่วไม่ได้นะคะโอเคโอเคนะเออต่อไปค่ะประโยคที่สามก็คือประโยคที่โจทย์ถามนั่นแหละเอามาเขียนนั่นก็คือน้ำหนักของผู้โดยสารทั้งหมดนะมาเรามาเริ่มแสดงวิธีทำกันดีกว่าค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบห้าลบด้วยแปดร้อยยี่สิบ ครูปอถามลบได้ไหม ลบไม่ได้ใช่ไหมคะ ลบไม่ได้ เพราะหนึ่งร้อยสามสิบห้าน้อยกว่าหนึ่ง แปดร้อยยี่สิบเนาะ ลบไม่ได้ชั้นหนึ่งร้อยสามสิบห้าทำการอะไร ไปขอ ร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบให้เขาไปหนึ่งจึงเหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเนาะ เหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าและหนึ่งที่ให้เขาไปมันคือหนึ่งตันใช่ไหมลูก หนึ่งตันมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน กิโลกรัม ฉะนั้นจากหนึ่งร้อยสามสิบห้าก็จะกลายเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า อ่า เป็นไง มากกว่ายัง มากกว่าแล้ว แสดงว่าเราลบกันได้แล้ว อ่ะ มาเริ่มลบกัน ห้าลบศูนย์ได้ห้า สามลบสองได้หนึ่ง หนึ่งลบแปดได้เจ็ด อ่ะ ไม่ใช่ ลบไม่ได้ใช่ไหมคะ อ่า หนึ่งตัวนี้ก็ต้องไปขอหนึ่งตรงนี้ใช่ไหม อ่า แต่มันเหลือแค่เลขสองตัวใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็ไม่ต้องไปขอกันเนาะ ก็มันก็คืออะไรลูก สิบเอ็ด เลยใช่ไหมคะ สิบเอ็ดลบแปดก็จะเหลือ สาม เนาะ ฉะนั้นตรงหน่วยกิโลกรัมจะเหลือ สามร้อยสิบห้า นะ อันนี้เสร็จไปแล้วนะ สามร้อยสิบห้า นะคะ ต่อไปมาที่หน่วยตันค่ะ หน่วยตันก็ลบตั้งแต่หลักหน่วยเหมือนกัน เก้าลบสี่เหลือ ห้า เจ็ดลบสามเหลือ สี่ หนึ่งลบหนึ่งเหลือ ศูนย์ อ่า แปลว่าข้อนี้นะคะ เราสามารถตอบได้นั่นก็คือ น้ำหนักของผู้โดยสารทั้งหมดคือ สี่สิบห้า ตัน สามร้อยสิบห้า กิโลกรัม แต่ดูขั้นตอนที่สี่ใช่ไหม คือ การตรวจสอบความสมเหตุสมผล ถามว่าคำตอบที่เราได้เป็นยังไงคะ สมเหตุสมผลไหมเอ่ย ข้อนี้เอามาลบกัน ฉะนั้นคำตอบที่ได้จะต้องลดลงจากตัวตั้งใช่ไหมลูก จากตัวตั้งคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลดลงเหลือ สี่สิบห้า สมเหตุสมผลไหม สมเหตุสมผลเนาะ เพราะถามหาน้ำหนักของผู้โดยสารใช่ไหมคะ เอ่อ ของคนกลุ่มนั้น แสดงว่าข้อนี้สมเหตุสมผลนั่นเองนะคะ ก่อนจากกันครูปออยากจะให้เด็กๆนะคะ ได้ฝึกทำแบบฝึกหัดให้เก่งๆมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นครูปอขอฝากการบ้านค่ะ ให้เด็กๆทำการบ้านในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้าที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยเอ็ด นะคะ สองหน้าเท่านั้นค่ะ ทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งคุณครูประจำกลุ่มของตัวเองนะคะ ลองดูนะ ผิดถูกไม่ว่ากันนะคะ ขอให้เด็กได้ฝึกฝนฝีมือนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ